สวัสดีครับ FC พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาพามาดู วิธีถอดคลัตช์ของ MS 180 นะครับผม ก็เราก็ จะ เอาไอ้นี่เลยไขควงยัดไปตรงนี้นะครับ ไปดูว่าลูกสูบมันขึ้นสุดอยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เอาเชือกยัดเข้าไปเลยครับ เชือกยัดเข้าไปเลย หรือถ้ามีไอ้นั่นหัวเทียนก็ได้หัวเทียนปลอมแต่ผมส่วนใหญ่ก็หัวเทียนปลอมผมมีแต่ผมไม่ค่อยใช้ผมกลัวลูกสูบทะลุ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าหมุนไปอย่างงี้หมุนไอ้พัดลมไอ้เนี่ย ดูอย่างงี้หมุนอย่างงี้ปุ๊บ ถ้ามันติดแล้วไหมมันติดหมุนแล้วมันติด ล็อกละล็อกละ วันนี้มันมืดนิดหนึ่งฮะคือฟ้าคือฝน เราก็จะ เนี่ยถ้าเป็นของ MS 180มันใช้บล็อกหัวเทียนถอดได้เลยฮะ หมุนตามเข็มนาฬิกา เห็นไหมนี่ออกแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาถ้าหมุนเข้าก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเข้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา นี่เราหมุนออกนะครับ ออกแล้วเห็นไหม นี่ออกแล้วเห็นไหมนี่ออกแล้ว นี่ออกเลยครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนเราหมุนเข้า ตอนเราหมุนเข้าใช่ไหมเราก็ดูไอ้นี่เหมือนกัน ดู ไอ้นี่เหมือนกันหมุนกลับไปเราก็จะหมุน ลงล่าง แล้วลูกสูบขึ้นสุด แล้วก็หมุนลงไปนิดนึง แล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับ นี่ ยัดเชือกไป เชือกนี้ใหญ่ไปนิดหนึ่งครับ ยัดไปเราก็ลองหมุนพัดลมดูนะครับ หมุนกลับไปอีกทางหนึ่งว่ามันล็อกอยู่ไหม ล็อกเลยครับล็อกแล้วเราก็หมุนเลยครับ เนี่ยหมุนคลาดไปเลย มืดนิดหนึ่งฮะนี่หมุนคลาดอย่างนี้เลย นี่ หมุนให้แน่น เอาพอตึงมือพอนะครับอย่าตึงไอ้นั่นมาก ตัวนี้หลุดแล้วไอ้นี่หลุด เดี๋ยว ต้องเข้าไปอีกฮะ แล้วก็หมุนเลย ตึงแล้วครับแล้วก็ถอดออก แค่นี้เองครับ ง่ายๆนี่ได้แล้ว ทวนอีกทีฮะพอเราจะหมุนออกใช่ไหมแล้วก็เอา ประแจหรืออะไรก็ได้ ไอ้บล็อกหัวเทียนไอ้นี่เรียกว่าไอ้ ปากแบนก็ได้แล้วก็หมุนขึ้นดูว่าสุดแล้วก็ลง สุดอย่างนี้แล้วก็ลงไปนิดนึง โอ้ไม่ใช่เราหมุนไปนู่นถูกแล้ว หมุนไปนี้ขึ้นปืดนี่ใช่ขนาดนี้ ลงไปนิดนึงเลยไปหน่อยนึงแล้วก็ยัดเข้าไป นี่ ระวังให้มันเข้าตรง อย่าให้มันเข้าตรงไอ้นี่ทำไมงั้นเดี๋ยวแหวนหัก ตรงไอ้ช่องไอเสียนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าทะลุมาทางนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ย แหวนเกยเลยเสร็จเลยหัก เป็นเรื่องอยู่ครับ แล้วก็หมุนดู เห็นไหม หมุนดูพอมันอยู่แล้วเราก็หมุนนี่เลย นี่เห็นไหม ตามเข็มนาฬิกาเลยครับ ปึ๊กออกแล้ว ออกเลยครับเนี่ยหมุนออกแล้ว นี่ พอเลื่อยเกือบทุกตัวที่ผมถอดนะ มันเข้านะมันจะหมุนทวนเข็มถ้าออกจะหมุนตามเข็มนาฬิกา ไอ้นี่ก็จะเป็นปั๊มไอ้นั่น เนี่ยปั๊ม ทูทีไอ้ปั๊มไอ้เรียงโซ่นะครับตัวนี้นี่เฟืองเขา ปั๊มไอ้นั่นเขาอยู่ข้างในไอ้นี่เป็นเฟืองปั๊ม เดี๋ยวใส่ตามเดิมก็หมุนกลับไป หมุนทางนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ ทวนเข็มนาฬิกา ครับประมาณนี้ เอ้าผมใส่ผิด <laughs> ใส่กลับข้างฮะเดี๋ยวใหม่ ไม่ได้ดูเมื่อกี้จับยัดใส่อย่างเดียว นี่ใส่ผิด มันต้องทางนี้ครับนี่ดูว่าน็อตจะอยู่ฝั่งนี้ ที่จับถอด จับขันจับหมุนเข้า ใส่ผิดเมื่อกี้ นี่ครับ ตึงๆมือพอ อันนี้ไม่ได้ใช้จริงนะถ้าจริงจะหมุนแน่นกว่านี้ครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม มันมืดนิดหนึ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ช่องก็ชัยเชิดชู channel ครับ ตอนนี้ MS 180 ก็ เผื่อใครที่ยังไม่เคยถอดหรือใครที่ยังไม่เคยรู้ถอดไม่เป็นผมถอดตัวแรกนะผมตีจนในข้อเวียงหักเลยครับคดเลย เพราะว่าผมคิดว่าหมุนเข้าหมุนออกธรรมดาเหมือนโปรน็อตปกติที่ไหนได้มันกลับทางกัน นี่ถอดไม่ออก เสียเลยครับข้อเวียงแท้พังเลย ก็หัดซ่อมครั้งแรกครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม